อันนี้คือ Granny Square นะคะ วันนี้จะมาถักอันนี้กันแหละ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแค่นี้เอง อุปกรณ์ก็มีเข็มโครเชต์นี่ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์สี่นะคะ ค่ะกับไหมพรมไหมพรมโฟร์พายทั่วไปเลยนะคะ ถ้าอุปกรณ์ใครหาไม่ได้จริงๆแนนแปะไว้ข้างล่างลิงก์กดซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ เริ่มแรกเราก็เอาเข็มเนี่ยไว้ข้างหลังอย่างนี้นะคะแล้วพันมาข้างหน้าให้เป็นห่วงอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ ควัก ไหมนะคะ เข้ามาในห่วงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงค่ะ จะได้เป็นห่วงแรกอย่างนี้นะคะ ในการเริ่มถักนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นโซ่สี่โซ่นะคะ นี่ค่ะหนึ่ง ควักไหมมาอย่างนี้นะคะ สอง สาม สี่ ค่ะ อันนี้คือโซ่สี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็แทงแทงลงไปที่ รูแรกนะคะ <laughs> โซ่แรกอะค่ะ แล้วเราก็ควักขึ้นมานะคะ เข้ารูเดิม อย่างนี้เลยค่ะ เข้าห่วงเดิมค่ะ ก็จะได้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ ขึ้นตอนแรก เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่อีกห้า ห้าโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พอได้ห้าแล้วเราก็จะพัน พันเข็ม พันไหมไปที่เข็มอย่างนี้นะคะ หนึ่งครั้ง พอพันเสร็จแล้วเราก็จะควักลงไปตรงตรงห่วงวงกลมที่เราสร้างอันแรกเนี่ยค่ะ ควักลงไปตรงกลางเลย ควักขึ้นมาเสร็จแล้ว ขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะพันเข็มไปที่ไหม อีกทีนะคะ แล้วก็จะค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยเนี่ยค่ะ ทีละสอง อย่างนี้ นี่ค่ะ ค่ะ เราจะทำสามอันนะคะ อันนี้หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็พัน แล้วก็ควักลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ ปล่อยทีละสองนะคะ หนึ่ง สอง เนี่ยค่ะ แล้วก็พัน แทงลงไป ขึ้นมา ปล่อยทีละสองนะคะ พอได้สามอันแล้วเราก็จะโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็พอได้โซ่สองแล้วเราก็จะพัน ก็ควักลงไปตรงรูตรงกลางอย่างนี้อีกสามอันค่ะ เดิมเลย อย่างนี้ พัน ลงไปตรงกลาง อย่างนี้ค่ะ พัน ลงไปตรงกลางนะคะ ควักขึ้นมา ปล่อยทีละสอง สองห่วงนี่ เห็นไหมคะ ก็เป็นสามกับสาม อันนี้โซ่สองอยู่ตรงนี้ ที่เราทำโซ่สองนี้นะคะ เพื่อให้มันเกิดเป็นมุมเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมได้ พอถึงสามอันแล้วเราก็โซ่สองเลยค่ะ โซ่สองเสร็จแล้วเราก็พันใหม่แล้วก็ควักลงไปตรงกลางนะคะ เราก็ปล่อยขึ้นมาทีละสองห่วง เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่พอครบสามแล้วเราก็โซ่สองเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันเกือบจะครบรอบแล้วนะคะ เราก็จะพัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ควักลงไปตรงกลาง ควักไหมขึ้นมาปล่อยทีละสอง ค่ะ ควักขึ้นมาปล่อยทีละสอง แต่ว่าครั้งนี้เราจะทำสองอันนะคะ เพราะว่าเราได้ทำอันแรกไว้แล้วเนาะตอนเราขึ้นโซ่ห้าอันครั้งแรกให้เรา ควักไหมขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่คอไหมแล้วก็ควักขึ้นมา ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนตอนแรกก็คือ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยพันเข็มเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะควักลงไปที่ตรงนี้ ตรงตรงรูที่เราทำ เป็นช่องไว้อย่างนี้นะคะเพื่อให้มันเกิดเหลี่ยมมุม ควัก แล้วก็ควักลงไปตรงช่องตรงนี้พันขึ้นมาปล่อยทีละสอง ค่ะ ตรงตรงช่องตรงนี้เราจะทำสองสองอันนะคะ ควักอย่างนี้สองอันสองสองแถวอย่างนี้ ค่ะพอได้สองอันนี้แล้ว อันต่อไปเราก็จะพันเข็มแล้วก็ควักลงไป ในรูตรงที่มันเป็นสามสามช่องตรงนี้นะคะที่เราทำไว้ แทงเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยขึ้นมา ทีละสองค่ะ ก็แทงเข้าไปเลยค่ะพันแทงเข้าไปปล่อยทีละสอง พันเข็มแทงเข้าไป ปล่อยทีละสอง นี่ค่ะพอถึงครบสามอันนี้แล้วมันก็จะมาชนตรงมุมตรงนี้นะคะที่เราทำมุมไว้อีกก็ให้เราพันเข็มนะคะแล้วก็ทำควักลงไปพันขึ้นมาปล่อยทีละสองเป็นสองอันนะคะ เป็นสองอันเลยค่ะอย่างนี้ มาได้สองอันตรงรูตรงนี้แล้วเราก็ต้องทำให้มันเกิดเป็นมุมสี่เหลี่ยมนี้นะคะก็จะทำโซ่สองครั้งเหมือนเหมือนตอนรอบแรกที่เราทำเลยโซ่สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วเราก็พันแล้วก็คว้าลงไปที่รูนี้นะคะเป็นเพิ่มเป็นอีกสองอันนะคะ เพื่อให้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นค่ะการที่เราเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเข้าไปในรูตรงนี้นะคะที่เราทำมุมไว้เสร็จแล้วเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ สามช่องตรงนี้ ทำเหมือนเดิมเลย ปักลงไปอย่างนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะซึ่ง granny square นะคะมันก็จะมีหลายแบบลวดลายมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ลายพื้นฐานง่ายๆลองถักกันนะคะ อันนี้ก็เราก็จะมาถึงตรงช่องนี้เหมือนเดิมแล้วก็ ทำเป็นสองอันนะคะแล้วก็ทำมุมโซ่สอง นี่ค่ะสองอัน ลงไปที่ช่องตรงนี้แล้วก็ พอสองอันเสร็จแล้วเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะพันแล้วก็ควักขึ้นมาสอง ลงไปในสามอันที่เราถักไว้แถวแรก นี่ค่ะ โอเคครบสามแล้วพอถึงช่องตรงนี้ตรงมุมก็เหมือนเดิมเลยเราก็ทำเป็นสองอันอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองทำเป็นมุม ควักลงไป สองอัน ค่ะแล้วเราก็มาถึงตรง นี้แล้วเราก็ถัก เป็นพันแล้วก็แทงลงไป ในแถวแรกเลยนะคะเดิมเลยนะคะ พอสามอันเสร็จแล้วมันก็จะมาเจออันนี้ที่เราถักไว้นะคะก็ให้เราพันแล้วก็ควักลง ลงรูตรงนี้ไปหนึ่งอันค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นอันที่เราขึ้นโซ่ไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ ทำแค่หนึ่งอันค่ะแล้วก็มา ควักลงไป ที่ช่องตรงนี้ ขึ้นมาเป็นห่วงอย่างนี้จบแถวที่สองเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำอีกอีกสักแถวหนึ่งนะคะเราก็ขึ้นโซ่ห้าค่ะ นี่โซ่ห้าเหมือนเดิมเลยแล้วก็พันลงไปที่ช่องตรงมุม ลงไปที่ช่องตรงมุม สองอันอย่างนี้แล้วก็ที่เหลือก็ตามที่เราถักไว้อย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงช่องนี้นะคะจริงๆการถักโครเชต์เนี่ยมันเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็แนนว่ามันก็เพลินดีค่ะแล้วพอมันออกมาเป็นชิ้นงานแล้วเราก็รู้สึกแบบอุ๊ยเราภูมิใจว่าเฮ้ยอันนี้เป็นที่เราทำเองเลยนะสนุกด้วยเนาะตอนที่แนนแบบเด็กๆกว่านี้ค่ะแนนก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่ามันแบบไม่รู้ว่าหลายคนเคยมีความรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าคือเฮ้ยมันเป็นแบบงานอดิเรกคนแก่ทำอ่ะต้องเป็นลูกแบบป้าๆนั่งถักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราไม่ทำหรอกแต่พอได้ลองทำดูอะค่ะตอนนั้นเองแบบเรียนมหาลัยอยู่เนาะรู้สึกว่ามันสนุกจังเลยเราก็รู้สึกภูมิใจเวลาแบบมันออกมาเป็นชิ้นงานนะคะอุ้ยเราก็ทำได้นะก็เวลาถักก็ ไม่ต้องรีบนะคะก็ใจเย็นๆค่ะค่อยๆทำไป หรือว่าเวลาที่เพื่อนๆถักแล้วแบบมันผิดพลาดเงี้ยมันสามารถดึงดึงแล้วก็ ถักใหม่ได้นะคะสมมติอันนี้ อุ้ยเราถักผิดอ่ะถักเกินเราก็ดึงออกอย่างเงี้ยแหละค่ะ อย่างเงี้ย เห็นไหมคะมันก็จะจะดึงออกอ่ะดึงออกอีกแถวก็ได้นี่เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ห่วงอันนี้แล้วเราก็ถักใหม่ได้ ก็สนุกสนุกเนาะไม่ต้องซีเรียสเนี่ยค่ะ ถักไป คือจริงๆโครเชต์เนี่ยเขาก็จะมีศัพท์เฉพาะที่เรียกสัญลักษณ์การถักด้วยนะคะแต่ว่าคือด้วยแนนแบบเรียนรู้เอาด้วยตัวเองนะอาจจะไม่ค่อยมีคำศัพท์ที่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยหรือถ้าใครมีความรู้อยากจะมาเม้นแชร์กันได้เลยค่ะนี่ ใกล้ๆจะจบแล้วทุกคนนี่ พอมาถึงตรงนี้ เราก็คว้างลงไป ถือถือ แล้วก็คว้างลงไป ถือแล้วก็ปิดห่วงจุ๊บ นี้นะคะ ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนี้แล้ว อุ๊ยนั่นลืมแนะนำอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กรรไกรนั่นเองนะคะพอเราจบตรงนี้เราก็ตัด ชึบนี่แล้วก็ดึงใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ นี่เสร็จแล้ว ง่ายใช่ปะล่ะเราก็ถักเก็บไว้เรื่อยๆหลายๆชิ้นเลยหลายๆชิ้นเลยอย่างนี้นะคะเราก็จะเอามาต่อกันค่ะมาเย็บต่อกันเย็บต่อกันมันก็จะกลายเป็นงานชิ้นใหญ่ขึ้นแล้วแต่จินตนาการของคนเลยนะคะอาจจะเป็นผ้าห่มเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าอ่ามีตัวอย่างอย่างที่แนนถักอันนี้เป็นกระเป๋านะคะแต่ว่ายังไม่ได้ถักสายนะคะหรือว่าอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันนี่หรือเป็นใบนี้นะคะเป็นสีชมพูนี่อันนี้เป็นสายยังไม่ได้ประกอบร่างนะแต่ว่ามันคือกระเป๋า <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากลองถักโครเชต์แต่แบบรู้สึกว่าโอ้มันดูยากจังเลยงานมันชิ้นใหญ่จังเลยนี่ค่ะแนนก็มาให้ดูวิธีถัก Granny Square นะคะ ไปลองกันดูถักกันแบบง่ายๆเป็นชิ้นเล็กๆ แค่นี้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้แล้วเราก็เอามาต่อกันให้เป็นงานชิ้นใหญ่ แล้วแต่ตามจินตนาการของเพื่อนๆเลยนะคลิปหน้าแนนจะสอนวิธีการประกอบชิ้นงานนะคะ ยาวและเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าค่ะ